เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิตมาอยู่ด้วยกันนะครับผมนะ กับแนวทาง หวยฮานอยหวยลาว หมดทุกหวยนั่นแหละครับผมนะไม่ว่าจะเป็น ฮานอยลาวก็มาหมดครับถ้า ถ้ามันเข้าให้เนาะครับผมนะ แนวทางฮานอยสามารถนำไปเล่นหวยลาวแล้วก็หวย ลาววีสตาร์ลาว แล้วก็นอยทุกนอยสามารถนำไปเล่นได้นะครับผมนะถ้าผู้ใด บ่มีแนวทางเล่นก็สามารถนำไปเล่นได้อยู่ครับผมมันก็เป็นเพียงแนวทางเลือกให้เท่านั้นนะครับผมนะไม่มีใครการันตีว่า หวยจะมาจะออกจะเข้าอย่างบ่มีใครการันตีให้นะครับผมนะ เมื่อวานนี้ ลาวลาวเรานี่เนาะ ที่ออกไปสองทุ่มที่ผ่านมานี่ครับผมนะลาวเรามีแต่เบิ้ลครับ ตัวเด่นเรามาหมดนะครับผมนะแต่ว่าสายจ่อเราไม่เข้าครับสายลูดเข้า แล้วก็เบิ้ลมาเบิ้ลเนาะหกหกแปดแปดโอเคครับหลุดครับสายเจาะ ถ้าเข้าฮานอยแล้วก็แนะนำให้หยุดนะครับแนวทางของทางช่องทอง Tomนิตให้หยุดครับเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนครับ พี่น้อง มันก็ เข้าบ้างหลุดบ้างเหมือนแนวทางทั่วไปนะครับผมนะแนวทางอาจารย์คนอื่นนั่นแหละครับผม เข้าบ้างหลุดบ้างทั่วไปนะครับ เมื่อวานนี้หวยฮานอยออก พิเศษออกศูนย์ศูนย์หกเข้าครับสายรูดสายเจาะเข้าครับหกศูนย์ศูนย์หกเนาะ ส่วนล่างออกสามเก้าครับ โอเค ส่วนฮานอยปกติออกหกศูนย์เก้า เข้าสามตัวนะครับผมนะสามตัวเจาะไว้ศูนย์หกเก้าเนาะ ล่างออกเจ็ดศูนย์ครับ วี พี ออกแปดสองเจ็ดล่างออกสี่สี่ครับโอเคเข้า ถ้าเข้าแล้วก็หยุดนะครับผมนะไม่ต้องไปต่อไม่ต้องเอาเยอะครับนะ ดีได้ก็ดีก็เสียนั่นแหละครับผมนะแนวทางห้างเฮา ใครที่ขอฮานอยใครที่ถอล่าหุ้นมาเราก็ลงไว้อยู่นะครับมันก็เป็นเพียงแนวทางนะครับถ้าเลื่อนดูก็อาจจะไม่เจอนะครับผมนะ มาครับ ล่าหุ้นวันพรุ่งนี้วันอังคาร รูดสองตัวชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่างจัดไปสามกับแปดครับ หมายความว่า ให้รูดแต่บน ถ้าหมักล่างก็ให้รูดแต่ล่างภายในตานั้นถ้าไม่เข้าก็ให้หยุด ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องตามตามถ้าเข้าแล้วก็หยุดนะครับบ่รู้ว่าท่านผู้ชมมีทุนตามได้แค่ไหนแนวทางเราก็ขอให้ตามถ้าไม่เข้าถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอนะครับผมนะ สามารถเอาคืนในที่เราทบทบทบบวกไปครับสองบาทสามบาทห้าบาทพอเราได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไร พอเข้าปุ๊บเราก็จะได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรนิดนึงครับผมนะ แล้วแต่ทุนของท่านผู้ชมนั่นแหละครับ มาวันนี้ครับวันอังคารที่มาฮานอยครับวันอังคารที่สิบเก้า สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่หกครับ ลูดหกวิ่งหก ลูดหกวิ่งหกจัดไปพี่น้องแต่ถ้าเป็นเพียงแนวทางนะครับ ลูดหกวิ่งหก หก ตัวเน้นครับตัวแดงตัวเน้น หกหนึ่ง หกสาม ตัวเน้นสองตัว หกหนึ่ง หกสาม หกจับคู่ครับ หกศูนย์ หกแปด ทวนอีกครั้ง หกหนึ่ง สาม หกศูนย์ หกแปด รูดหก วิ่งหก ฟันธงไปที่หกก็แล้วกันเนาะ โอเค ถ้าผู้ใดมักก็จัดไปถ้าบ่มักก็ดูเป็นแนวทางไปนะครับผมนะแนวทางทางช่องเรา แนวทางมา ไปต่อกันเลยครับ สำหรับ ตัวเด่น ตัวเด่นอีกหนึ่งตัว ศูนย์ครับ หกกับศูนย์ ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปดครับ ทวนอีกครั้งตัวเด่นครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปดครับ โอเค ไปต่อครับผมนะไปต่อ ผู้ใด หมันๆเฮงๆรวยๆก็อย่าลืมทำบุญทำทานเพื่อกันนำเด้อครับ เพื่อ Tomนิตนำเด้อพี่น้อง มา ตัวกันครับ หนึ่งสาม หนึ่งแปด แปดสามครับ ทวนอีกครั้งสำหรับ นะทวนอีกครั้งหนึ่งสามตัวกันหนึ่งสามหนึ่งแปดแปดสามครับ โอเคสิบตัวเจาะ สายรูดก็ฟันธงวัดดวงวัดใจกันไปนะครับสำหรับ ผู้ใดมักสายรูดสายเจาะก็บุญดวงอย่าลืมทำบุญทำทานกันด้วยนะ ถ้าผู้ใดมักในแนวทาง Tomนิต ทำบุญเผื่อกันด้วยนะครับผมนะ ก็บ่มีอย่างนำทางไปนอกจากบุญนะครับผมนะ นำทางไปในสิ่งที่ดีๆก็นอกจากบุญนี่แหละครับมา จับสามตัวครับ สามตัวสี่หนึ่งหก เอาใหม่ครับ จับผิดนะนี่เนาะสี่หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง สองหกสาม แปดหกสาม ทวนอีกครั้งสี่หกหนึ่ง ศูนย์หกสามสองหกสามแปดหกสามสำหรับฮานอยนะครับผมนะก็ ฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเลยเฮงครับ